สมทรงเป็นหญิงสาวที่มีหน้าอกเล็กมาก จนมีปัญหาเวลาซื้อยกทรงมาใส่ ไม่ทราบว่าที่นี่มียกทรงไซส์ ยี่สิบแปด ครับ เอ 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 หรือเปล่าคะ เธอถามพนักงานขายในห้างสรรพสินค้า แต่ก็เจอกับสายตาหยามเหยียด จนเธอทนไม่ไหว เดินหนีไป เมื่อมาถึงแผนกขายยา เธอก็คิดจะซื้อครีมเสริมทรวงอก มาช่วยแก้ปัญหา แต่ไม่รู้ว่าจะบอกกับเภสัชกรที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันว่ายังไงดี เลยสะกิดให้ไปที่หลังเคาน์เตอร์ แล้วจัดการเปิดหน้าอกให้ดู มียาอะไรช่วยได้บ้างคะ มีแน่นอนค่ะ เภสัชกรบอก โดนยุงกัดจนเป็นตุ่มสองเม็ดอย่างนี้ ต้องใช้ยาหม่องค่ะ